สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสาน ประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฝากพี่ๆน้องๆทุกท่าน กดติดตามช่องให้เด้อขอบพระคุณหลายๆไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยค่ะสำหรับมื้อนี้ลักษณะอากาศทั่วไปบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้ลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้ก็สิส่งผลให้ลักษณะอากาศของภาคอีสานเป็นดังต่อไปนี้จ้าจะส่งผลให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดโคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฮามาอัปเดตในส่วนของเรดาร์ฝนล่าสุดกันเลยค่ะ เรดาร์ฝนล่าสุดตรวจพ้อกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ อำเภอสูงโนน เนิน โชคชัย หนองบุญมาก ปากช่อง วังน้ำเขียว ปักธงชัย คอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา อำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์จ้า เดี๋ยวแอดมินเช็คให้แหน่จักหน่อยในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยา เพิ่นประกาศเตือนในส่วนของพายุฤดูร้อนมื้อนี้เนาะวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดที่คาดว่าสิได้รับผลกระทบในมื้อนี้ได้แก่ชัยภูมิ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานีจ้าก็ขอให้พี่ๆน้องๆชาวภาคอีสานทุกท่านระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนและฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง และเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำที่มีข้อจำกัดในการระบายน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดน้ำค้างน้ำท่วมระยะสั้นได้ เนื่องจากการระบายน้ำบ่สะดวกสบาย และก็บ่ไปอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรง สำหรับพี่ๆน้องๆเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้ไม้ผล และเตรียมตัวป้องกันความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง และดูแลสุขภาพช่วงสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง คลิปนี้แอดมินลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ